สวัสดีสบายดีพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของมื้อวันศุกร์พี่น้อง วันที่ 27 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 พี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง หลังจากฝนตกเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ สะพานข้ามทางรถไฟพี่น้อง ทางเข้าตัวเมือง ตลาดอำเภอห้วยทับทันพี่น้อง ทางข้ามสะพานข้ามทางรถไฟอำเภอห้วยทับทันพี่น้อง กำลังลงสะพานพี่น้อง สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้างามๆ เนาะพี่น้องเนาะ อากาศสดชื่นหลังฝนตกพี่น้อง ไปตลาดพี่น้อง ไปซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องตัดหญ้าพี่น้อง น้ำมันใส่เครื่องตัดหญ้าให้งัว ฮอดชุมชนแล้วพี่น้อง ชุมชนห้วยทับทัน ลงจากสะพานเรียบร้อยพี่น้อง แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สิปล่อยคลิปยาวๆ พี่น้องเบิ่ง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้มีเรี่ยวแรงเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม